ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
พฤหัสบดีนาวอุมาทะเสาละวิหาร ลุสวรรค์พุทธิกา
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
รอนแรม สุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูดาวเกตดาวอังคารดาวอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกรเนี่ยนะครับ
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
น้ำภัยจากน้ำแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับในช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายนนั้นจะมีดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรย้ายจากกลุ่มดาวราศี มังกรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกุมนะครับเป็นจังหวะลีลาชีวิตของคุณนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ นะก็ผมทาย4ราศีทวารไปแล้วนะครับราศีเมษ ราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกรแล้วก็ผมทายราศีมีนราศีพฤษภราศีสิงห์ นะครับและราศีพิจิกไปแล้วต่อมาจะเป็นธนูกุมเมถุนกัน นะครับ4ราศีนี้ช่วงพฤหัสบดีย้ายจะให้คุณกับคุณอย่างไร ผมเริ่มที่ราศีธนูก่อนเลยนะ ราศีธนูเป็นจังหวะที่จะ connect เครือข่ายจะดีจะได้สื่อสาร connect กับคนที่สูงวัยกว่าจะได้ผู้รู้เข้ามาอยู่ใกล้ตัวหรือว่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือจะได้เครือข่ายเข้ามาเกื้อกูล คุณอาจจะมีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความรู้ อยู่ดีๆซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้จักเขาหรือเขาไม่รู้จักคุณหรือยังไงก็ตามนะแต่ว่าคุณมีโอกาสได้เครือข่ายที่ดี connect ที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เช่นบางทีเนี่ย สภาพแวดล้อมบางอย่างคุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีเหตุบังเอิญให้รู้จักใครบางคนหรือคุณอาจจะได้ ติดต่อเดินทางระยะสั้นนะครับแล้วมีความโชคดีต่างๆการติดต่อกับบัณฑิตจะเกิดขึ้นแล้วเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสในเรื่องของคือ ท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศอ่ะ จะมีความโชคดีมากนะครับหรือท่านใดรอขั้นรอตำแหน่งรอโอกาส8พฤศจิกาไปถึง8พฤศจิกาปีหน้าเนี่ย8เมษาปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของขั้นตำแหน่งงานนะครับหรือว่ารอโอกาสชื่อเสียงการที่มีคนรู้จักมากขึ้นก็จะเกิดขึ้นกับชะตาของคุณ แล้วก็เป็นจังหวะที่ดวงชะตาเนี่ยท่านใดที่ทำงานอยู่การติดต่อสื่อสารในหน้าการขายนะครับการเขียนนักเขียนนักเจรจาต่างๆมีมุมที่ดีนะครับนะแล้วก็นายหน้าอะไรลักษณะนี้ทุกรูปแบบ จะดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ท่านใดที่เกิดลัคนาราศี ธนูเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่จะเกิดช่องทางรายได้พิเศษสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะ ท่านใดที่มีอยู่แล้วนะครับจะทำเงินได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่ารายจ่ายของคุณจะหนักอึ้งหน่อยนะครับแล้วก็เป็นดวงชะตาเนี่ยนะครับ นะก็จะมีความโชคดีต่างๆเกี่ยวกับคนรักคู่ครองด้วย นะจะมีคู่ก็คู่ครองช่วยเหลือดี หรืออยู่กันแบบเพื่อน นะครับหรือได้รับการสนับสนุน support ต่างๆนะหรือว่าท่านใดไม่มีคู่ก็มีโอกาสพบรักพบเจอ เข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะครับหรือท่านใดมีอยู่แล้วความสัมพันธ์กลมเกลียวแนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ยังมีคนใกล้ตัวที่พร้อมที่ทิ่มแทงคุณอยู่นะครับ ก็ในดวงชะตาต่อมาลัคนาราศีธนูไปแล้วนะครับหรือว่าแปลว่าญาติพี่น้องมีการติดต่อไปมาหาสู่มากขึ้นหรือมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นคุณอาจจะเดินทางระยะสั้นมากขึ้นก็ได้ นะครับหรือการติดต่อระยะใกล้ไกลมันมีความสำเร็จ ต่อมาราศีกุมนะครับเป็นจังหวะลีลาที่การเงินการทองคุณจะดีมาก นะครับคุณจะมีช่องทางรายได้ใหม่คุณจะเกิดโชคเรื่องเงินบ่อยคุณจะถูกหวยบ่อยหรือคุณจะได้เงินก้อนคุณจะได้เงินจากธนาคารหรือว่าคุณจะมีโอกาสทางการเงินคุณจะมีคู่คุณจะเจอคู่คุณจะมีความโชคดีกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามคุณได้โชคจากเพศตรงข้ามได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์หรือรวมไปถึงว่าคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการผลักดันสิ่งต่างๆให้ก่อเกิดผลกำไรก่อเกิดช่องทางรายได้ใหม่นะครับเกิดขึ้นแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยคุณมีโอกาสถูกอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ถูกสนับสนุน support จากครูบาอาจารย์จากคนที่อาวุโสกว่าคุณดีมากนะครับมีที่ปรึกษา มีคนพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือคุณนะครับ แล้วก็คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินทองทองมากขึ้นเป็นพิเศษทำอะไรแล้วยังได้เงินหรือขาดเงินยังได้เงินนะครับนะคันลองสภาพแวดล้อมความเป็นไปอาจจะมีอยู่ในกลุ่มของบัณฑิตกลุ่มของผู้รู้นะครับจะดีมากพยายามผลักดันตัวเองเข้าไปให้แบบนี้นะเพราะว่าดวงมันมาแบบนี้หรือว่าคุณจะได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้พัฒนาตัวเองถ้าวัยเรียนนะช่วงนี้การเรียนจะดีหรือไม่ได้โอกาสดีๆได้เนื้อหาที่ดีได้องค์ประกอบเกี่ยวกับความรู้ที่ดีหรือถ้าบางท่านเถอะราศีกุมถ้ามีการพัฒนาตัวเองในช่วงนี้จะได้องค์ความรู้ที่ต่อเติมทำให้เกิดลาภผลต่างๆสู่ตัวคุณ ต่อมาราศีกุมเนี่ยถ้าโสดมีโอกาสพบรักนะ ถ้าพบรักอยู่แล้วถ้ามันใช่จะ แนบแน่นแน่นแฟ้นถ้าไม่ใช่จะมีตัวเลือกต่อมาราศีกุมไปแล้วนะครับก็จะเป็นราศีเมถุนเป็นจังหวะในรอบที่จะมีจุดตั้งต้นในเรื่องของการงาน นะครับมันรวมไปถึงว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย อาจจะเกิดโปรเจกต์ใหม่งานตั้งแต่8 เมษายนไปถึง8 พฤศจิกาปีนี้ถึง8 เมษายนนะที่ทายเนี่ย นะครับ มีโอกาสนะมีโอกาสในการดำเนินในสิ่งต่างๆนะครับที่จะล่อสิ่งที่ดี เข้ามาให้เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะในเรื่องของงานคือท่านใดที่ไม่มีงานก็จะเกิดงานมีจุดเริ่มต้น มีผู้ใหญ่มาป้อนงานมีผู้ใหญ่เอางานมาให้คุณทำนะไม่มีงานก็จะเกิดงานหรือว่าใครเคยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายที่ไม่ดีมันก็อาจจะแบบทำอะไรคุณไม่ได้หรือว่ามันได้ย้ายออกหรือคุณได้ย้ายหนีออกมันหรือต้องห่างๆมันนะครับหรือไม่ได้ทำงานร่วมกับมันนานๆทีเจอกัน <laughs> มันมีเหตุนะครับหรือมันรวมไปถึงว่าชาวเมถุนเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่คุณเนี่ยจะมีผมใช้คำว่าจะมีจุดเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับงานมีแรงเหวี่ยงแรงผลักดันต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตแน่นอนในเรื่องของงานมีโอกาสดีๆนะครับคือถ้าใครรอตำแหน่งในช่วงนี้ไปจนถึง8 เมษายนปีหน้าเนี่ยได้ถ้าใครรอการย้าย ได้นะครับ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องอึดอัดต่างๆมันจะคลี่คลายได้นะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณจะเจอ connect ใหม่เพื่อนใหม่สังคมใหม่กลุ่มคนใหม่มีโอกาสเจอคนใหม่ๆ รวมไปถึงว่าคุณอาจจะได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าได้เด็กได้บุตรบริวารเข้ามานะครับแล้วก็ได้ปัญญาด้วยนะหมายถึงว่าการพัฒนาตัวเองนะครับงานต่างๆที่คุณทำไปได้เงินดีเงินเข้าแต่คุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับระวังการถูกโกงเงินถูกเอาเปรียบหรือว่าได้มากับต้องจับจ่ายอย่างรวดเร็ว นะครับแต่ว่าผมให้โอกาสในเรื่องของงานถ้าใครอยากตั้งต้นจะทำอะไรต่างๆคุณรีบทำนะในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าคุณดวงคุณจะเริ่มดียาวหลายปีเลยตั้งแต่ผมทายไปเลยนะถ้าใครบอกว่าไม่ดีอย่าเอาสิ่งเก่าๆมาตัดสินปัจจุบันให้คุณสร้างสิ่งใหม่ๆให้ดี ต่อมาราศีเมถุนในเรื่องของพฤหัสอยู่ตรงเนี้ยมันจะโชคดีในเรื่องของเพศตรงข้ามคู่ครองบางท่านจะมีชาวต่างชาติต่างภาษามีเพื่อนร่วมงานหรือมีคนอาวุโสกว่าเข้ามาชอบหรือว่าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือหรือให้ความเจริญรุ่งเรืองในการ support นะครับกับสิ่งบางสิ่งต่อคุณนะครับ นะหรือได้ connect ดีเครือข่ายดีอ่ะเป็นลักษณะนั้นต่อมาราศีสุดท้าย นะครับราศีกันย์นะครับเป็นจังหวะลีลาที่ ระวังการคิดผิดทำผิดอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆอาจจะมีมาบ้างนะครับช่วงที่พฤหัสอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วคุณค่อนเจาะเป็นเดือนๆไปกับผมนะแต่ผมทายภาพกว้างว่าราศีกันเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีมุม ที่จะเป็นไป ที่เป็นหนึ่งราศีที่แบบ อาจจะมีเรื่องร้อนใจร้อนรนทางจิต มีเรื่องให้ทุกข์ร้อนทางจิตเหมือนไฟสุมขอนอยู่ในจิตในใจหรือว่ามันมีอารมณ์ลบๆเข้ามาในจิตในใจคุณได้ง่าย นะครับคุณก็ต้องระวังนะลัคนาราศีกันเนี่ย แต่ว่า ถ้าคุณไม่เอาเรื่องลบๆเก่าๆเข้ามามันก็จะดีนะแต่ว่าในดวงชะตาเนี่ยดาวที่อยู่ตรงเนี้ยปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณมีเนี่ยมันจะแก้ไขได้ แล้วก็แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยให้คุณพยายามอย่าไปทำอะไรใหญ่ๆนะเพราะว่าดวงคุณเนี่ยมีโอกาสตัดสินใจผิดทำผิดลงทุนผิด หรือว่ากรอบความคิดและการกระทำต่างๆมันสวนกับผู้หลักผู้ใหญ่สวนกับสิ่งที่เป็นไปจะมองโลกผิดไปได้ง่ายๆนะครับช่วงนี้นะครับมีโอกาสเถียงหมอเถียงครูนะครับนะในช่วงนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับบางทีมัน อาจจะมองแบบนี้คุณอาจจะมองแบบอื่นมันจะมีบางอย่างมาจูงจิตใจคุณฉะนั้น ฟังผู้อื่นให้มากฟังผู้รู้ให้มากนะครับอ่านให้มากศึกษาให้มากในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่คุณทบทวนเพื่อไปรับแรงเอื้อมสิ่งต่างๆหลังเมษาปีหน้าต้องบอกว่าช่วงนี้ไปเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามทำอะไรต่างๆก็อย่า ผีผามมากเช่นมีเงินอยู่10 ล้านนี่เอาไปลงทุนหมดนี่ก็คืออาจจะมีปัญหาได้นะในช่วงจังหวะนี้ต้องระวังแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยนะครับศัตรู ถ้ามีก็จะดับไปเองก็จะแพ้ออกไปนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างคนใกล้ตัวคุณดีอยู่นะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับแล้วก็ท่านใดที่มีคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องจุกจิกมีเรื่องมีปัญหาหรือบางท่านจะมีปัญหา กับผู้ใหญ่ได้ง่ายด้วยในช่วงจังหวะนี้หรือผู้ใหญ่มองไม่ดีผู้ใหญ่เพ่งเล็ง นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณหรือเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคุณคุณจะมีปัญหากับเขาอะนะครับนะแต่ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับได้เงินก้อนได้งานใหม่ได้จ็อบใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่นะครับเข้ามาแต่ว่าอย่าผีผามถ้าลงทุนไม่เยอะทำได้นะครับฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกันย์ถ้ามีคู่ เนี่ยคู่คุณอาจจะเจ็บป่วยหรือว่า มันแปลว่าอย่างนี้นะ ถ้าคุณจะจัดการอะไรต่างๆเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ นะครับช่วงนี้ถ้าเป็นการซ่อมแซมดีถ้าเป็นการซื้อเข้ามาใหม่เนี่ย นะครับคุณจะต้องดูเงินคุณให้ดี แล้วก็ดูให้ดีในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆถ้ามีเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาได้นะครับหรือว่าคุณจะมีความยุ่งยากเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับรถได้ในช่วงจังหวะนี้หรือว่ามันรวมไปถึงว่าจะมีเรื่องจุกจิกใจจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับ หรือรวมไปถึงว่าบางท่านจะยุ่งยากในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยหรือว่ามีการซ่อมครั้งใหญ่ปรับปรุงครั้งใหญ่ แต่อีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับ นะระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยดูแลสุขภาพให้ดีนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ
ดวงพิชัยสงครามเนี่ยคืออะไรหลายท่านคงอยากล่วงรู้นะครับนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาไขคำตอบให้กับท่าน ในรูปแบบที่ถูกต้องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นแบบใดนะครับแบบที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบใดนะครับ นะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ให้คุณด้านใดนะครับนะก็คุณจะได้ล่วงรู้จากผมนะครับคนที่ศึกษาในด้านของโหราศาสตร์นะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครถ้าคุณไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ตคุณจะเชื่ออินเทอร์เน็ตหรือคุณจะเชื่อผมนะครับนะคุณต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยจริงๆเพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดวงพิชัยสงครามนั้นเป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรงเป็นหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ตรีโกณมิตินะครับของดวงดาวของเราขณะเกิดนะครับนำเอามาผูกเป็นดวงชะตาของเราไว้สักการะบูชา นะครับเอาง่ายๆก็คือว่า
นะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือเราจะใช้ดวงชะตาเรา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดเกิดเอามาผูกดวงปั๊บ มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีใดแล้วก็เขียนรูปดวงก็เหมือนกับที่คุณไปดูดวงทั่วไปครับคือเป็นรูปจักรราศีนะครับนะเป็นวงกลมนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะอันนี้ผมกำลังจะส่งให้เขาพอดีผมเขียนให้กับแฟนคลับนะแฟนคลับสั่งมานะครับก็ นะอันนี้ ก็คือเป็นรูปดวงนะครับก็จะมีดาวเนี่ยลัคนาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยอยู่ในดวงชะตาทีนี้เนี่ยล้อมรอบเนี่ยที่เป็นอักขระยันต์ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นตัวย่อของคาถาอิติปิโสรัตนมารานะตรงนี้นะครับล้อมรอบยันนะครับเห็นชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย อุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันจุดสูงสุดของยันนะครับนะแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้นะครับตรงเนี้ย เป็นสมผุดของดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อุดฤกษ์นาทีฤกษ์นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับนะแล้วก็มัธยมอุดนะครับแล้วก็สมผุดลักษณ์นะ แล้วก็ มีหลายอย่างอะนะตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม สมผุดพระเคราะห์ในดวงชะตาตั้งแต่ภูมิโมเห็นไหม เนี่ยครับตั้งแต่ภูมิโมนะตรงนี้ภูมิโมพุทโธชีโวสุโกนะครับเนี่ยไปจนถึงมฤตยูนะครับมันเป็นเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการคำนวณตัวเลขข้างล่างมันเป็นการคำนวณของวันเดือนปีเกิดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณไป เสิร์ชซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันมีแต่ด้านบนแสดงว่า ตรงนี้เขาจะทำสำเร็จรูปให้กับคุณยันตรงนี้เขาจะไม่เขียนให้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนแต่ดวงคุณลงไป นะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สมผุดองศาตรงนี้คือมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาวของคุณ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยนอกจากเป็นสมผุดจากการคำนวณของดาวต่างๆขณะเกิดแล้วก็จะมีหลักอิทธพาธกับบาทจันทร์อิทธพาธกับบาทจันทร์คือเป็นหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับนะคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะเขาก็จะมีวิธีการคำนวณได้นะครับนะแล้วก็การคำนวณหลักอิทธพาธบาทจันทร์เนี่ยต้อง หรือเป็นหลักตรงเนี้ยนะพวกสมผุดดาวต่างๆเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์จึงจะคำนวณได้นะครับเพราะมันเป็นหลักคำนวณ นะครับนะเพราะว่าทั่วไปเขาก็จะใช้แต่แอปเอาก็คือบางทีมันไม่ใช่นะครับแต่ในที่นี้ต้องหาคนที่คำนวณเก่ง แล้วก็เรียนรู้ลึกซึ้งจริงๆถึงจะเขียนดวงพิชัยสงครามออกมาถูกต้องแม่นยำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงพิชัยสงครามเมื่อประกอบด้วยดวงแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบแล้วนะครับก็ยังมีตรงนี้สมผุดดาวจากนั้นก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดอาจจะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคาถา อิติปิโส8ทิศนะครับอิติปิโส8ทิศนี่นะครับอิติปิโส8ทิศเนี่ย นะอิติปิโส8ทิศคืออะไรก็คือเป็นคาถาเป็นพระประจำวันที่เราสวดทั่วไปนี่แหละนะครับนะก็แต่ละทิศก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะก็ ทิศเหนือใต้ออกตกนะครับไล่ตั้งแต่อีราชาคตาลสาแต่เป็นอักขระโบราณ นะครับ อีราชาคตาลสาติหังจโตโลทีนังปิสัมละโลปูสัตพุทธโสมานกาลิถาโทเนี่ย ภาสัมสัมวิสาเทพะคะพุทธปันวุทูธรรมวคะนะครับแล้วก็วาโทโนอะมะมะวาแล้วก็อวิสุนุสานุตินะครับก็คือครบทั้ง8ทิศนะครับนะเป็นคาถาแต่ละทิศแตกต่างกันซึ่ง คาถาเหล่านี้เป็นคาถาที่เป็นคาถาโบราณศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับใช้เสกเป่าอะไรต่างๆได้หมดกันภัยอันตรายต่างๆได้หมดเป็นทั้งมหาเสน่ห์มหาลาภ นะครับมหาอุดได้หมดเลยคาถาทั้ง8ทิศนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยคาถาที่อุ้มดวงชะตาไว้ตรงนี้คืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยมันเป็นตัวย่อของ เป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์เลย นะครับอักขระต่างๆเนี่ยเป็นอักขระที่เป็นมงคลทั้งหมดเพราะมันเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมในศาสนาทั้งหมดเลย นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่า ให้คุณมากนะครับสำหรับท่านใดที่สวดอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยด้วยแล้วก็บูชาดวงวิชัยสงครามด้วยก็เป็นการสรรเสริญพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธองค์การน้อมนำหลักธรรมต่างๆมาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือการสวดเป็นการสวดเพื่อเป็นเครื่องจูงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการสวดบูชาดวงชะตาเราเองด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ของงมงายนะครับนะนี่ผมมาอธิบายให้ท่านฟังนะครับแล้วก็ ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยระวังคนโดนหลอกนะครับดวงวิชัยสงครามมันต้องมีดวงคุณนะครับแล้วก็มันต้องมีเนี่ยพวกสมผุดองศาต่างๆเนี่ยมันต้องได้จากการคำนวณจริงๆนะส่วนใหญ่จะไม่มีตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาคำนวณ นะครับก็ต้องหาคนที่คำนวณแม่นด้วยแล้วก็ ศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงจะคำนวณได้ส่วนใหญ่เรียนรู้โหราศาสตร์อ่ะบางท่านยังภาคคำนวณยังไม่ได้เลยก็คือเรียนรู้ดาวจรก็มาทายเฉยๆน่ะแต่ไม่มีความรู้ที่จะคำนวณแบบฤกษ์นาทีฤกษ์สมผุดอาทิตย์สมผุดจันทร์อย่างเงี้ยคือเขาไม่คำนวณกันเพราะเขาไปเรียนรู้แล้วเขาเอามาทายเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะให้ผมทำให้นะเหมือนกับแฟนคลับคนนี้นะครับแต่ว่าผมทำมันคิวยาวหน่อยนะต้องจองหน่อยนะครับนะผมใช้เวลาทำประมาณ5วันถ้าจองมาเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเขียนผมเขียนใหม่ทุกดวงผมใช้หมึกซึมเนี่ยเขียนเลยนะครับเขียนใหม่ทุกดวงเลยแล้วก็ผมเติมอุณาโลมให้ทั้งหมด9นะอุณาโลมคืออะไรนะเป็นยอดของยันเป็นจุดสุดยอดของยันผมก็จะเติมเข้ามา9จุด นะครับ9จุดใช้9เพราะอะไรอุณาโลมเนี่ยเป็นจุดสุดยอดของยันเมื่อเราใช้9คือเลขพระเกศก็จะเพิ่มความขลังนะครับนะให้กับยันของเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดวงพิชัยสงครามเขาจะทำเฉพาะกษัตริย์ นะครับหรือเป็น แม่ทัพนายกองอย่างเงี้ยคนในรั้วในวังเขาจะทำกันนะครับคนทั่วไปจะไม่ได้ทำนะครับนะแล้วก็การวางดวงพิชัยสงครามเขาจะวางในช่วงฤกษ์ที่อาทิตย์กับจันทร์เดินในมุมที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่ ดีกับดวงชะตาด้วยต้องหาฤกษ์ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับที่ดีกว่าดวงเวลาการบรรจุดวงพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยเขาจะหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเช่นคือโหรเขาจะดูออกนะว่าดวงชะตาเราเนี่ย มันอยู่ระดับใดนะครับเมื่อการวางฤกษ์พิชัยสงครามเนี่ยการวางดวงพิชัยสงครามเราก็วางฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเราทำให้มันเป็นการปรับดวงแล้วยิ่งคุณเอาไปสวด นะครับก็จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรยายถึงหลักธรรมพุทธศาสนาด้วยนะครับ นะหรือท่านใดอยากจะเอาดวงพิชัยสงคราม เป็นร้านค้าสมมติเปิดร้านค้าเนี่ยก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณหาฤกษ์เปิดสำนักงานแล้วคุณอยากได้ดาวในช่วงนั้นนะครับก็เอาฤกษ์ในวันนั้นน่ะก็คือเอาวันเดือนปีเวลาที่เปิดร้านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของกิจการนะเป็นสถานที่ก็ทำดวงพิชัยสงครามได้เพื่อเป็นสิริมงคลโหรเขาก็จะหาฤกษ์ที่ดีแล้วก็ผูกดวงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกิจการคุณนะครับนะมันก็จะมีดีมีร้ายก็ปนเปไปแหละกิจการนะนั้นมันก็เหมือนกับดวงคนก็มีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฤกษ์ดีผูกดวงดีมันก็ดีกับกิจการฉะนั้นเราฤกษ์มันสำคัญนะครับนะโบราณเขาถึงให้ฤกษ์สำคัญนะจากการเพราะมันมีการคำนวณแบบเนี้ย นะครับฉะนั้นแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินผมไปได้เลยนะครับ worayano1 ไปจองนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามาประชาสัมพันธ์อันนี้แต่หมายถึงว่ามาเล่าให้ฟังว่าดวงพิชัยสงครามมันคืออะไรเวลาคุณไปซื้อไปบูชาในอินเทอร์เน็ตนะมันไม่ใช่จริงๆนะเขาทำสำเร็จรูปให้คุณอ่ะอันนี้ไม่ใช่การ print screen เขาอันนี้ผมต้องหาฤกษ์แล้วก็ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็หาในช่วงที่เหมาะในการที่จะวางดวงฤกษ์ให้กับคุณด้วยนะครับแล้วถ้าคุณไปซื้อในเน็ตคุณจะได้สำเร็จรูปแล้วบางทีเขาเป็นงานสกรีนงานปริ้นให้คุณนะแต่อันนี้ผมใช้หมึกดำเขียนให้นะครับตั้งโต๊ะได้นะครับทำไว้เป็นที่ประธาน พระประธานได้นะครับมีที่ห้อยให้ด้วย นะครับห้อยตรงนี้เลยนะครับนะเป็นขนาด A4 นะครับนะก็สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมานะครับวันนี้สวัสดีครับ สอนวิชานี้เลยที่ผมใช้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ15ผมเก็บสถิติมาตั้งแต่อายุ15ผมจดไว้หมดผมดูดวงใครจนถึงวันนี้ นะครับแล้วท่านใดจะสงสัยผมเป็นหมอดูได้ไง คือผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้อย่างผมเคยเล่าในคลิปผ่านๆมาแล้วนะผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ไม่เคยเชื่อเรื่องดูดวงแต่ผม ใช้ทำนายเพื่อนแล้วมันตรงตอนอยู่ม.4 นะครับคุณพ่อผมสอนมาก็คือเป็นหลักวันเดือนปีเกิด นะครับจริงๆอ่ะผมมีความรู้หลายศาสตร์นะทุกวันเนี่ยผมศึกษาหลายศาสตร์จะมีความเชี่ยวชาญหลายศาสตร์นะที่พูดคำว่าเชี่ยวชาญคือผมสามารถเอาศาสตร์ตรงนั้นมาทำนายดวง ผู้คนได้นะครับนะก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับนะแล้วก็เป็นสัตตเลขชั้นสูงนะครับผมใช้คำว่าชั้นสูงเพราะว่าผมเก็บสถิติมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างคัมภีร์ที่ผมจะสอนนี่ก็คือคอร์สนี้จริงๆจะเปิดหลายคอร์สอยู่เอาคอร์สนี้ก่อนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำให้เตรียมข้อมูลให้ แต่จริงๆอ่ะสอนได้ตลอดนะครับสัตตเลขชั้นสูงโดยเรียนผ่าน49ดวงจริงนะครับไม่ใช่ว่าเรียนแค่49ดวงนะคือผมจะเอาหลักวิชามามอบให้กับคุณเลย นะครับเอามาเรียนผ่าน49ดวงนี้นะครับนะก็คือเอาสูตรมาให้คุณอ่ะเหมือนสูตรคณิตศาสตร์สูตรให้คุณอ่ะคุณต้องทายแบบนี้นะคุณเจอดวงแบบนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากลั่นกรองเป็นหลักวิชานะครับหลักสูตรนี้นะครับจะรวบรัดและเร่งด่วนและก็แม่นยำ นะครับไม่ใช่เรียนไป100 ชั่วโมงแล้วเรียนจบแล้วคุณทำนายไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหมายถึงว่า ผมวางคอร์สไว้ว่าคุณเนี่ยจะต้องใช้สูตรผมเนี่ยไปทายแบบนี้นะ ทายเน้นทายอนาคตนะคอร์สนี้พื้นดวงใครก็ทายได้คือเน้นทายอนาคตนะครับเป็นคอร์สสัตตเลขชั้นสูงก็คือใช้วันเดือนปีเกิดนะครับนะคือเลข1ถึงเลข7เนี่ยเอามาทายอนาคตผู้คนใน1ปีสามารถทายได้ถึง30 40 50 60เหตุการณ์เลยใน1ปีว่าจะเกิดอะไรบ้างแล้วแต่รายละเอียดของดวงใครจะเกิดอะไรมากนะหรือน้อยแต่ว่าเราสามารถทายคนอื่นได้ก่อนโดยที่เขาไม่ต้องถามอะไรเราเลย นะครับเวลาผมดูดวงส่วนตัวเหมือนกันผมก็จะไม่ให้เขาถามให้แค่มันมีเกิดผมก็จะทายก่อนแล้วก็ ช่วงเขาถามผมค่อยให้รายละเอียดประกอบแล้วก็เราก็แปลดาวตอบคำถามเขาแต่ในที่นี้คุณก็จะทายได้เหมือนผมก็คือว่าคุณจะทายเขาก่อนเลย 20-30 ข้ออนาคต1ปีดูดวงตัวเองด้วยก็ได้1ปีล่วงหน้าจะเกิดอะไรดูดวงคนรักก็จะเกิดอะไรนะครับเป็นหลักสูตรสัตตเลขนะครับไม่ใช่หลักสูตรโหราศาสตร์ไทยไม่ใช่หลักสูตรโหราศาสตร์สากล เป็นหลักสูตรสัตตเลขชั้นสูงที่ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานับหมื่นดวงซึ่งคุณจะหาที่ไหนไม่ได้คุณดูหนังสือตำราตามท้องตลาดเนี่ยก็ มันเป็นพื้นนะครับแต่คอร์สเนี้ยผมจะให้ประสบการณ์จริงนะอย่างโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะอะไรอยู่เนี่ยที่คุณไปเรียนมาที่ไหนก็ตามถ้าคุณมีไปเรียนกับอาจารย์เก่งแค่ไหนคุณไม่มีประสบการณ์ดูดวงเยอะคุณก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าศาสตร์มันคือหลักวิชานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าการเรียนดูดวงคุณเรียนมา50ปี40ปี30ปีแล้วคุณจะเก่งมันไม่ใช่ มันหมายถึงว่าคุณมีลูกดวงเยอะขนาดไหนคุณเก็บสถิติได้เยอะขนาดไหนนะครับนะคุณจึงจะทายได้แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะไปลองผิดลองถูกทำไมคุณมาเรียนกับผมสิครับนะเรียนแล้วผมพร้อมถ่ายทอดผมมีความเป็นผู้รู้สูงผมไม่กักวิชาเหมือนใครบางที่ก็จะกักวิชาคุณนะแต่ผมจะให้หมดเลยนะเฉพาะวิชานี้นะจะให้หมดเลยเนี่ยนะสัตตเลขชั้นสูงที่ผมกลั่นกรองออกมาเป็นคำพยากรณ์ได้เลยนะครับ เมื่อรวบรัดเร่งด่วนแม่นยำแล้วยังมีความพิเศษอยู่ตรงที่ผมเนี่ยเป็นหมอคุณจะได้เรียนกับหมอดูจริงได้เรียนวิชาจริงได้เรียนเรื่องจริง นะครับหมอดูจริงคือผมเป็นหมอดูมานะครับนะผมเป็นหมอดูมาไม่พอนะผมยังเป็นครูมาก่อนเป็นข้าราชการครูด้วยนะครับและผมก็เป็นวิศวกรด้วยนะครับวิศวกรเชิงสถิตินะครับนะแก้ปัญหาโรงงานลดต้นทุนมาหลายล้านแล้วนะครับนะก็คือ คุณได้เรียนทั้งกับหมอดูได้เรียนทั้งกับครูสอนคุณได้แน่นอนนะครับนะแล้วก็ได้เรียนทั้งกับวิศวกรนะครับผมก็มีวิธีการเก็บข้อมูลเชิงสถิติของผมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจงมั่นใจได้เลยว่านะครับ นะผมเก็บข้อมูลมาแม่นยำแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจบวิศวะมาผมเรียน สายคือเอาง่ายๆคือผมทำงานสายวิเคราะห์การออกแบบการทดลองอ่ะคือใช้สถิติชั้นสูงนะครับสร้างตัวแบบการทดลองต่างๆนะครับมากมายนะครับแล้วแก้ปัญหาโรงงานมาคือลดต้นทุนให้เขาที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้เป็น30ปีก็คือไปแก้ให้เขาปีเดียวได้ฉะนั้นแล้วเนี่ย เชื่อมั่นในตัวผมได้เลยว่าคุณเรียนกับผมคุณได้แน่นอนนะครับนะก็คือคุณได้หมอดูจริงวิชาจริง และก็เรื่องจริงก็คือเรียนจาก49ดวงนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย นะครับจะเสียเวลาทำไมนะครับบางทีไปเรียน แพงแล้วก็ยังทำนายไม่ได้นะมาเรียนกับผมเนี่ยคุณทายได้เลยอันนี้เป็นการทายแบบส่วนตัวนะไม่ทายแบบกว้างๆนะทายส่วนตัวแบบชัดเจนเลยว่า1ปีจะเกิดอะไรได้บ้านได้รถได้อสังหาแต่ ได้แฟนได้คนรักนะครับหรือว่าย้ายที่อยู่หรือไปต่างประเทศได้อเมริกานะครับเดินทางบ่อยทายได้หมดนะครับหรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะบอกได้หมดจะได้เงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยบอกได้หมดนะครับนะท่านใดสนใจเรียนก็ติดต่อเข้ามานะครับตอนนี้รุ่น3นะอันนี้คือรุ่น3นะครับเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมีดวงเยอะเวลาผม49ดวงเนี่ยผมเยอะดวงผมหลากหลายมากนะครับผมจะเอาดวงไหนมาสอนคุณก็ได้